เอาละสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเนื้อเรื่องราวของ Blue Archive Vol ที่สองบทที่หนึ่งตอนที่ห้าแล้วนะครับ ไปด้วย ตอนที่ห้า ฉันคืออลิสค่ะ อืม ว่าแล้วเชียวว่าน่าเป็นห่วงจัง การที่เด็กคนนี้มาแอบอ้างเป็นสมาชิกชมรมของเราเนี่ย จะไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ยืนยันความหมายของคำว่าไดเจบุไม่เป็นไร คาดว่าความหมายคือ ไม่เกิดปัญหาที่เลวร้ายขึ้น ทำการยอมรับ ไม่ไม่ไม่ยอมรับไม่ได้ โทนเสียงแบบนี้ถูกสงสัยแน่ น่าจะหมายถึงวิธีพูดของน้องอลิสนะครับ เพราะยังเป็นแบบหุ่นยนต์อยู่เลย แบบโดนสงสัยแน่ๆหยุดทีเถอะแบบนี้ไม่ไหวแล้ว จะบอกให้เลิกตอนนี้เนี่ย มันก็ไม่มีตัวเลือกอื่นแล้วนะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องปกป้องชมรมพัฒนาเกมไว้ให้ได้ ถ้าไม่งั้นแล้วก็ ที่อยู่ของยูซุนะ แล้วก็ จะกลับหอพักก็ไม่ได้ด้วย หืม ทำไมกลับไม่ได้หรอ นะนั่นสินะ เสื้อผ้าเองก็เตรียมเอาไว้บางส่วนแล้ว ที่เหลือก็อาวุธกับการลงทะเบียนนักเรียน แล้วก็ต้องหาบัตรนักเรียนมาด้วย เกี่ยวกับบัตรนักเรียนน่ะ เดี๋ยวฉันจะทำอะไรสักอย่างเอง ส่วนมิโดริน่ะ สอนวิธีพูดให้กับ อลิสด้วยกันกับยูซุสองคนนะ ว-วิธีพูด ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปก็จะเป็นแบบที่มิโดริพูด อาจจะโดนสงสัยเอาได้นะ โดนพูดว่า คนที่ไม่มีเพื่อนอย่างพวกเธอน่ะ จะไปสามารถรับสมัครหาสมาชิกใหม่ได้ยังไงกันล่ะ <laughs> สมมุติถ้าจังหวะที่ยูกะถามว่า เป็นสมาชิกของชมรมพัฒนาเกมจริงๆเหรอ และพูดไปว่า อลิส จะทำการตอบคำถามของคุณ ฉันคือสมาชิกของชมรมพัฒนาเกมค่ะ <laughs> ถ้าพูดไปแบบนั้นทุกอย่างมันอาจจะพังไม่เป็นท่าก็ได้นะ นะ นั่นสินะ <sighs> ช่วยไม่ได้นะ ลองทำเท่าที่ทำได้แล้วกัน เอาละ ถ้างั้นก็ ฝากด้วยนะ เด- เดี๋ยวสิ อืม เอ่อ อลิสจัง ยืนยัน ชื่อเรียกของเครื่องนี้ อลิสค่ะ อืม งั้นจะเรียกว่าอลิสจังนะ ยิ่งกว่านั้น วิธีพูดเหรอ พอมาคิดดูดีๆแล้ว จะให้เรียนรู้ยังไงดีล่ะ ถ้าเป็นปกติก็จะให้ดูหนัง หรือไม่ก็ให้เรียนคำที่มันอยู่รอบๆตัว อืม ในอินเทอร์เน็ตจะมีโปรแกรม เรียนที่ใช้สำหรับเด็กหรือเปล่านะ สนแล้วนะ ค้นพบของที่ไม่รู้จักแน่ชัด ดำเนินการตรวจสอบ หืม อ่ะ น- นั่นมัน เออ ถึงจะน่าอายนิดหน่อยก็เถอะ แต่จริงๆแล้วในนั้นน่ะ มีเกมที่พวกเราสร้างตีพิมพ์อยู่น่ะ เรื่องของเกมที่พวกเราสร้าง ถึงจะเป็นการวิจารณ์ในเชิงที่โคตรจะไม่ดีก็เถอะ ฮะ ใช่แล้ว ไม่รู้ด้วยว่าอลิจังคิดยังไงกับที่ได้อันดับหนึ่งเกมยอดแย่น่ะ อลิจัง จะลองเล่นเกมของพวกเราดูไหม เพราะมันเล่นไปด้วยพร้อมกับพัฒนาการสนทนาไปด้วยได้นะ การลองเล่นก็อาจจะเป็นการเรียนนะ หืม ไม่สามารถเข้าใจจุดมุ่งหมายของคำพูดและการกระทำจนถึงตอนนี้ได้ค่ะ แต่ว่า ยอมรับ อาริสจะเล่นเกมค่ะ จ- จริงเหรอ แป๊บ แป๊บนะ เดี๋ยวจะไป setting ให้ <laughs> เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว อาริส เริ่มเล่นเกมค่ะ ดูจากไตเติ้ลก็อาจจะเข้าใจนะ เกมนี้น่ะ เป็นเกม อาร์ พี จี แบบเทพนิยายเทส เป็นยังไงวะ แล้วก็เป็นแฟนตาซีแบบคลาสสิกน่ะ เทพนิยายเทสมันเคยได้ยินที่ไหน เอาช่างมันก่อนแล้วกัน ศักราชคอสมอส ปี สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ มนุษย์ได้ถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟแห่งความแห่งการทำลายล้าง หืม เอ่อ ถึงจะบอกว่าเป็นคลาสสิก แต่องค์ประกอบหลายๆอย่างมันก็ผสมปนเปกันไปนะ ถึงจะยึดติดกับความคลาสสิกมากแค่ไหน แต่มันก็เก่าไปอยู่ดีนะ จะกดปุ่มแล้วนะคะ จะเริ่มโหมดฝึกสอน ก่อนอื่นให้กดปุ่ม B แล้วลองติดตั้งอาวุธข้างหน้าดูครับ ปุ่ม B ตูม Game over เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย <laughs> เสียงโมโมอีนะครับ อ๋อเจ็บคอเสียงไม่ค่อยออกเลย ยิ่งมันเป็นเกมที่คาดเดาได้กว้างยากมากเท่าไหร่ มันก็จะไม่น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ จริงๆแล้วตรงนี้น่ะ ไม่ใช่ให้ทำทำตามคำแนะนำ แต่ต้องกดปุ่ม เอ ต่างหากล่ะ อืม แบบสับขาหลอกเงี้ยเหรอ วันนี้จัง ไม่ได้บอกว่าจะไปทำบัตรนักเรียนหรอกเหรอ ก็ไปมาแล้วนะ แต่สายไปอ่ะ ไม่มีใครอยู่เลย ไว้จะไปพรุ่งนี้นะ ไอ้ตรงส่วนที่เรื่องนี้เอาไว้ก่อน แล้วค่อยไปดูอีกรอบเนี่ย คิดว่ามันเกินไปหน่อยนะ จะ จะเล่นอีกรอบค่ะ ได้เกิดความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้เป็นข้อความเกิดขึ้นค่ะ อ่ะ ฉันเข้าใจนะ คิดว่าต้องเป็นความรู้สึกแบบสนใจหรือคาดหวังแน่นอน <laughs> ไม่ คิดว่าน่าจะหัวร้อนมากกว่า ไม่ว่าจะคิดยังไงก็เป็นหัวร้อน <laughs> ไม่ก็งงสับสนน่ะ ติดตั้งอาวุธแล้ว เตรียมตัวเสร็จสิ้นค่ะ โอ้ ดีไม่ใช่เหรอ ถ้ามุ่งหน้าไปแบบนั้นแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสนามรบดอกไม้ อาร์ พี จี มันคืออะไร เจอศัตรู พูนี้พูนี้ป่าปรากฏตัว ความตึงเครียด อารมณ์สูงขึ้น สนใจ กดปุ่ม เอ สิ ครั้งนี้ไม่โกหกหรอก กดปุ่ม เอ ใช้ท่า ฮิเคนซึบะเมกาเอชิ เพลงดาบลับนกนางแอ่นหวนกลับ โจมตีศัตรูสองครั้ง เอาเลยนะคะ โจมตีพูนี่พูนี่ เพลงดาบลับนกนางแอะ ตึง โจมตีโดนตายทันที อย่างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็โจมตีโดนไม่ใช่เหรอ ไม่ว่าจะฝึกวิชาดาบมาเพียงใด ต่อหน้าปืนก็ไร้ความหมาย <laughs> พอเข้าใจละ ว่าทำไม อืม อืม ว่าแล้วเชียว การที่พุนี่พุนี่พูด เนี่ย มันผิดธรรมชาติสินะ <laughs> ไม่ คิดว่าประเด็นนะมันไม่ใช่ตรงนั้นนะ <laughs> ใช่ เกมอะไรเนี่ย การคิดหยุดชะงัก ไม่สามารถทำการประมวลผลให้ตามทันได้ค่ะ อะ อาทิจัง ไม่เป็นไรนะ รีบูส จะเล่นอีกรอบค่ะ ยังจะเล่นต่ออีกเหรอ ครั้งนี้จะพยายามทำความเข้าใจกับระยะยิงของปืน พร้อมกับไม่ให้เข้าใกล้ศัตรูจนเกินไป และกำจัดพุนี่พุนี่ค่ะ ใช่แล้ว นั่นแหละ การเล่นซ้ำๆโดยไม่ยอมแพ้ และหาคำตอบจากการลองผิดลองถูกให้เจอ นั่นแหละคือความโรแมนต์ของเกมย้อนยุคละ อืม เป็นชื่อบทนี่เอง สองชั่วโมงผ่านไป <laughs> เกิด error ร้ายแรงขึ้นที่ระบบประมวลผล และระบบ อ่า อะไรเนี่ย ระบบแสดงความตั้งใจเหรอ พยายามเข้าหน้าอลิส แค่ผ่านตรงนี้ไปได้ก็จะเป็นไคลแม็กซ์ที่ตั้งตาคอยแล้ว อืม อืม เมื่อกี้ไม่ว่าจะคิดยังไง ก็เป็นเพราะโอเน่จังที่นึกคำว่า สายพันธุ์กินพืชไม่ออก เลยเขียนมนุษย์พืชไปแทน <laughs> ไม่ใช่เหรอ ตอนที่อ่านบทสนทนาบทสนทนาว่า ขอโทษนะ เพราะฉันเป็นมนุษย์พืชน่ะ เลยไม่สามารถส่งเสียงคุยกับผู้หญิงได้ง่ายๆนัก ชั่วพริบตานั้นอาริจังก็ไม่ได้สติเลย <laughs> คำถาม ทำไมคุณแม่ถึงเป็นนางเอกกันล่ะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ยังเป็นภรรยาเมื่อโลกก่อนเมื่อชาติก่อนนี้อีก เดี๋ยว ยิ่งกว่านั้น ทำไมเพื่อนต่างท้อง มันเขียนอย่างนี้จริงๆนะทุกคน ที่ได้จากลากันไปตอนเด็ก ที่อยู่ในการดูแลของภรรยานั่น ถึงได้ time time leap time leap นี่คือโดดโดดข้ามกาลเวลาเหรอ มาละคะ ไม่สิ เดิมทีแล้ว ไอ้เพื่อนต่างท้องนี่มัน <laughs> ไม่มีอยู่ใน Data พจนานุกรมของคิวทอสนะคะ เกิดเกิดการ error ขึ้น เกิดการ error ขึ้นค่ะ พยายามก็นะอาทิตย์จัง อีกนิดเดียวก็จะถึงช่วงไคลแม็กซ์แล้ว Reboot ทำการฟื้นฟู โปร process กระบวนการปะอังกฤษจำไม่ผิด นี่คือเกม จะเล่นอีกรอบค่ะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ค่ะค่ะ สุดยอดเลยอลิส ขนาดผู้พัฒนาสองคนช่วยกันเล่น ยังต้องใช้เวลาตั้งสามชั่วโมง กว่าจะจะได้กว่าจะเก็บ True Ending ได้เลยนะ นะนั่นก็ใช่อยู่หรอก ไม่แน่นะ ยิ่งเล่นเกมนี้ ก็ยิ่งทำให้แพทเทิร์นการพูดของอาริจังหลากหลายขึ้นน่ะ ผู้กล้าเอ๋ย หากเจ้าร้องขอความเห็นชอบ ฉันก็จะยอมรับมันเอง เรียบร้อยเบี้ยวไปแล้ว อืม ก็จริงนะ อาจจะใช่ เป็นเพราะจำคำมาจากเกมทั้งอย่างนั้น ถึงจะเป็นการพูดที่ผิดธรรมชาติแปลกไปนิดหน่อยก็เถอะ แต่คิดว่ามันก็ดีกว่าตอนที่พูดเรียงทีละคำแบบหุ่นยนต์นะนะ ว่าแต่ว่า เออ เออ การหันหน้ามาฟังแบบนี้น่ะ มันทำให้ประหม่านะ เกมของพวกเราเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม ไม่สามารถอธิบายได้ <laughs> เอ๊ะ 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 ทำไมอ่ะ ค้นหาข้อมูลที่คล้ายคลึงกัน กำลังดาวน์โหลด และ หรือว่ากำลังหาคำนินทา หรือคำ คำพูดแซะอยู่น่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นสินะ ใช่ไหม <laughs> ความสนุก นั่นน่ะ ถูกต้องชัดเจนค่ะ โอ้ ยิ่งเล่นก็ยิ่งพัฒนาสินะ เหมือนกับการได้ท่องเที่ยวไปในโลกที่มันแตกต่าง เหมือนฝันอยู่เลย ความรู้สึกนั้น อยากลองอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง หืม เอ๊ะ ฮาริจัง ทำไมถึงร้องไห้กันล่ะ แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คงจะซาบซึ้งในเกมของพวกเรายังไงล่ะ <laughs> ใช่เหรอ แต่เกมนี้มันเป็นเกม อาร์ พี จี แบบแก๊กนะ ขอบคุณนะอลิส น้ำตานั่นน่ะ ดีใจว่าคำวิจารณ์ของพวกนักวิจารณ์นั่นร้อยเท่าเลยล่ะ อ่า อยากจะบอกให้ยูสุ รู้เร็วๆจังเลย ได้ ได้เห็นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะ เอ๊ะ ล็อกเกอร์เปิดเอง เย้ คิดยังไงเนี่ย ผี โอ้ผมเจ็บคอมากเลย หวัดลงคอ ใจเย็นก่อนมิโดริ จะปา PlayStation นั่นไม่ได้นะ เดี๋ยวพังเอา ยูซุ ยูซุจัง แค่นั้น เออ แค่ปกติก็หาไม่เจอแล้วแท้ๆ แล้วไปอยู่ในล็อกเกอร์แบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ ตั้งแต่ตอนที่ทุกคนกลับมาจากซากปรักหักพังน่ะ ตั้งแต่แรกเลยไม่ใช่เหรอ อยู่ในล็อกเกอร์ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ หรือว่าเพราะกลัวอลิสจัง แค่บอกมาทางโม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 ทอล์กก็ได้แท้ๆ ตกใจหมดเลย อะ อลิสจัง เพิ่งเคยเจอครั้งแรกสินะ คนนี้คือ หัวหน้าชมรมพัฒนาเกมของพวกเรา ยูสุน่ะ เออ คือว่า อะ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  อะ อะ อาริคาโตะ ขอบคุณ ที่พูดว่าเกมสนุก ที่พูดว่าอยากเล่นอีกครั้ง ที่ร้องไห้ ขอบคุณจริงๆหืมที่พูดว่าสนุก อยากเล่นอีกครั้ง คำพูดนั้นน่ะ ได้ฟังมาตลอดเลยล่ะ ยูสุจัง เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ